สวัสดี สวัสดีครับผมสวัสดีครับมาเมื่อนี้
สวัสดีครับ
ปู่เยี่ยมกับได้มาวัด หลวงปู่หมุนเฮาล่ะครับ มาเฮ็ดเวียกนะครับ ผมเฮ็ดเวียกอีหยังแนวว่าติ ต่อชะตาชีวิตนี่แหละครับ ผม ให้กับน้องกับนงผู้เป็นไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ ไปอยู่ไอซีแลนด์พุ่นล่ะครับ
<coughs> อยู่นิวซีแลนด์
ไอซีแลนด์พ่อ
นิวอ๋อ
ไอซ์แลนด์ไอซ์แลนด์ ไอซีแลนด์บ่ มันอยู่ใกล้ประเทศอังกฤษ
มันเป็นเกาะเกาะน้อยๆเกาะเล็กๆไม่ใช่เกาะใหญ่
มาพ่อคุณพ่อเพิ่นมาจาก อำเภอชุมแพเพิ่นฝันแม่นแล้วท่านเอาคุณพ่อลองเว้าสู่ฟังเนาะงวดก่อนฝันจังไดก็มาจังคักจังแน่แท้
งวดก่อนฝันเห็นรหัสพระอาจารย์ที่นับถือเพิ่น ในความฝันว่าเพิ่นว่า <coughs> ถ้าพระบ่มีบารมีเพิ่นจะบ่มีรหัสตัวรหัสประจำตัว
รหัสประจำตัวเพิ่นบ่ ฝันแปลกเนาะ
ญาติโยมถ้าบ่มีบุญวาสนาเนี่ยสิบ่เห็นรหัสพระ
อืม
ทีนี้โยมพอฝันก็เลยไปหาพระอาจารย์เลยไปถามว่ามีอีหลี
อืม
<coughs> แล้วไปขอเบิ่งอยู่นี่เพิ่นเปิดพายเบิ่งเลข86อยู่ใต้ลูกกระเดือก
ใต้ลูกกระเดือกเลย
เลข86มังกร
86เมืองเกิ้ง
ครับ
ป้าโธ่ บาดนี้หลังจากฝันกัน ได้ไปหาหลวงพ่อบ่ครับ
ไป ไป
ไปเว้าสู่เพิ่นฟังเลย
ไปว่าแก้ความฝันให้เพิ่นฟังเพิ่นว่ามีอีหลี
เพิ่น เพิ่นว่าจังไดล่ะบาด
เพิ่นก็ว่ามี
เออเออ
อยู่นี่แหละ <laughs> โอ้ย
เออ โอ้บ่ถึกกันคักปานหยังบ่ครับอยู่วัด
ก็ผู้ได้ก็ได้หลายผู้ซื้อบ่ได้ก็มีส่วนมากซื้อบ่ได้
เออโอ้ผู้ญาติโยมไปพ้อกันก็ได้เว้าให้กันฟังเนาะ
ครับมันเป็นเลขดัง
เป็นเลขดังพอดีบังเอิญเนาะ
ครับ
เอางวดนี้คุณพ่อฝันอีกบ่ครับผม
<coughs> ว่าได้ก็ฝันอยู่ <coughs> ฝันไปหม่องเก่านั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่า ให้ตามเขามาในกุฏิ
อืม
หลวงพ่อย่างเขามาในกุฏิเลย
อืม
ก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นไปหยัง
ครับ
ก็เลยย่างเข้าไปในความฝันนั่นว่าตื่นขึ้นไปวัดคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
แล้วย่างเข้าไปกุฏิว่าที่มีหยังบ่ที่มีเลขก็เห็นบ่
อืมอืมอืม
พอเห็นป้ายเบอร์โทรพระอาจารย์ติดวงกลมอยู่หน้ากุฏิ
เออ
ลงท้ายด้วย891
โอ้891
ก็บ่รู้ว่า <coughs> มันสิฝันแม่นคือเก่าบ่
เออเออเออมันสิคือเก่าบ่แต่ว่ามันฝันจังซั่นเนาะ
ก็เลย ฝันจังซั่น
เออ
ในความฝันมันว่าให้ย่างตามก้นพระอาจารย์ไปที่นี่ ไปวัดก็มีเลยนะพระ
อา
พอดีเพิ่นเป็นงานพระเพิ่นเลยบอกว่าไปเอาของอยู่ในกุฏิมา
อา
พอดีโยมพ่อเลยว่าท่านเข้าไปเบิ่งที่ตามความฝันกันนะย่างนำก้นพระองค์นั้นไปเลย
ครับ
ในความฝันก็ย่างนำก้นพระแต่ว่าไปที่จริงกันย่างนำก้นพระไป
อืม อืม
ก็เลยเอ๊ะมันคือบังเอิญ
เป็นอันเดียวกันเลย
คือบังเอิญแท้
เออๆๆ แต่ว่าเลขตัวนี้หลังจากฝันแล้วคุณพ่อได้ไปติดตามหาไว้แล้วบ่ครับ
ซื้อมาได้2 ใบ
เอาโชว์จักหน่อยเด้อคุณพ่อ <laughs> ขออนุญาตนะแชร์ให้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
FC หลายๆคนเพิ่นได้เห็นนะว่าฝันเป็นจริงนี่ สิจริงบ่ในงวดนี้นะครับผม เอาขยับเข้ามาอีกครับโชว์ข้างหน้าโต้นี่แหละครับผม
เอาลองเบิ่ง
เอา 891อันนี้แบ่งปันกันนะครับเด้อ
เพื่อมันมีโชค
ผู้อยู่ไกลผู้อยู่ไกลเพื่อชอบเลขตัวนี้891หรือว่า981ซับกันได้บ่พ่อ
กลับได้
ก็อาจจะซับกันได้นะครับเนาะเลขตัวนี้ นะครับลองหาเก็บตามแผงอื่นๆลองเบิ่ง
ครับ
อาจสีเหลือ นะครับผมที่891หรือ981นะครับผมหรือ819นะครับผม เอาปู่เยี่ยมพารวยขอขอบพระคุณคุณพ่อหลายๆ
ครับครับ
นะครับผมนี่บ่ถามซื้อถามเสียงกันเลยเนาะ <laughs>
เอาแค่นี้แหละเนาะ
เอาครับขอบคุณหลายๆครับผม